จังหวัดราชบุรีค่ะได้ร่วมกับพี่น้องประชาชนนะคะตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หนึ่งหมื่น รูปทั้งนี้เพื่อนำอาหารช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมและพระภิกษุสงฆ์สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดราชบุรีร่วมกับศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิชตำบลคุ้งน้ำมนต์อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีและชมรมกัลยาณมิตรจังหวัดราชบุรีได้จัดโครงการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ หนึ่งหมื่น รูปที่ถนนคทาธรโดยมีพระเทพวิสุทธาวรเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสมีนางกรองการโกมลภมรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีนางสมานันท์เหล่าวานิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนชาวราชบุรีกว่า ห้าพัน คนร่วมกิจกรรมตักบาตรในครั้งนี้สำหรับโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการตักบาตรพระหนึ่งล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทยสำหรับวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์จำนวน สองร้อยแปดสิบหก วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้และอุปถากภิกษุในโครงการอุปสมบทหมู่ หนึ่งแสน รูปรุ่นเข้าพรรษา หกสิบบวชในจังหวัดราชบุรีและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตลอดจนเพื่อนำอาหารไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกด้วย
พระเถรานุเถระและคณะสงฆ์ที่เคารพ ประธานในพิธีดิฉันนางชวีวรรณคำธนะราชบุรี ในฐานะผู้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กราบนมัสการพระเถรานุเถระคณะพระสืบทอดเป็นอริยประเพณีเป็น
สา ธุ ถ่ายภาพที่ระลึกด้านหน้านะครับ
จำนวน เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบสาม
สาภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ
เจ้าทั้งหลายจะปฏิบัติตนจะปฏิบัติตนสมเป็น
โต สัมมาสัมพุทธัสสะทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานา
นาบุญกล่าวคำว่าสาธุดังๆครับสา ธุ
เทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี
ขออัญเชิญทวยเทพทุกชั้นฟ้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งขอเสียงสาธุการสามครั้งค่ะ
สาธุแข็งแรงนะครับปราศจากทุก
หนึ่งพันรูปเมื่อไหร่ ก็จะมีพระอริยสงฆ์
เราจะรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธด้วยการนั่งตักบาตรกันนะครับขอให้ทุกท่านได้อยู่ในความสงบใส่บาตรครั้งหนึ่งบุญก็เกิดขึ้นในใจของเราครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านท่านอยู่ด้านหลังนะครับก็รอสักครู่หนึ่งเป็นอานิสงส์ของการนั่งตักบาตรครับ
ค่ะขอกราบแทบค่ะ พระเดชพระคุณพระเทพเท้าพระเถรานุเถระพระคุณเจ้าทุกรูปที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญในวันนี้อย่างสูงยิ่งค่ะ กราบเท้าพระอาจารย์ทวีพระมเทโวนะคะประธานศูนย์อบรมเยาวชนผาสุขวนิ
ในวันนี้นะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับ